สวัสดีนะทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Parkour Rush ตอนนั้นไม่เออตอนนั้นไม่ได้เล่นเกมที่ชื่อว่า Rush มานานแล้ว แต่ก่อนก็น่าจะมีแบบ Obby Rush หรืออะไรมั้ง แบบเธอจำได้บ้างที่แต่ก่อนมันจะมี Obby ที่ต้องรีบวิ่งไปอย่างรวดเร็วอะกระโดดเธอจำได้บ้างดิ แล้วแบบ เออ แล้วก็จำได้ว่าเกมที่ชื่อว่า Rush ก็มีแบบ Zombie Rush ก็คือเกมยิงปืนซอมบี้แล้วก็แบบ Obby Rush หรืออะไรนี่แหละที่ต้องรีบวิ่งอ่ะ แบบแข่งอ่ะ แบบแข่ง Obby อ่ะใช่ไหมดิ เธอจำได้ว่าที่มันเคยมี Obby ที่ต้อง วิ่งอย่างรวดเร็วแล้วกระโดดไปอีกด้านหนึ่งอ่ะ
อืม
ที่มันมีอัปเกรดอะโอเคทุกคนมาเริ่ม parkour jump เลย โอ้โอ้มาละ
ยังไงอ่ะ
มาเลยมาเลย กระโดดไปที่กำแพงเออมาเลย ไปไปไปด้านต่อไป เออ
มันต้องแบบเก็บ speed
เอากระโดดสองรอบ กระโดดสองรอบสองรอบ
ได้แล้ว
โมทำยังไงอ่ะ อย่าเพิ่งนะ
กระโดดสูง
jump twice while walking into the wall โอเคได้ละ
อุ้ยฉันได้แล้วอ่ะ
เฮ้ย พี่ได้ละ โอ้ พี่ตาย โอ้รอด้วย
นี่ได้แล้วโอ้โห
พี่มารอพี่ด้วย ไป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 มายัง อันนี้ vaulting ยังไง โอ้ เกือบหล่นอันนี้ เอ็กซ์ พี คืออะไรอ่ะ
ได้แล้วอุ้ยได้เงินสี่สิบบาทมาแล้ว
Into the Grey Park โอเค
แล้วคงมี gambling ด้วยขอดูหน่อย
gamble กันเถอะ อะไรคือ เอ็กซ์ พี อ่ะ
ก็ เอ็กซ์ พี
กระโดด jump โอ้โหพุ่งไม่ได้แต่ว่า นี่ sick มากเลยเนาะมันดี sigma sigma boy เออกับโลนแน่
ซิก
ตรงนี้อ้อโลโลน
อย่าเพิ่ง ละหล่น
กลับมาใหม่กลับมาใหม่มันดี กระโดดขึ้นมา โอ้ยอย่าเพิ่ง
เออไม่ได้อ่ะ
กระโดด ต้องกระโดดให้สูงกว่านี้ โอ้ยทำไมมันเตี้ยจังเลยอ่ะ มันเตี้ยมากเลยอ่ะน้องลองไปอย่าเพิ่งนะมินดี้รอเราด้วย
ได้ละได้ละ
เออ มามาถึงแล้ว
อย่าเพิ่ง โอ้ยได้
Free Apple Code Apple Mindy Apple
มานั่ง
เออ
อ่ะกดตรงไหน
ไอตรงอันเนี้ยไม่มีที่ตรง เอ บี เอ็กซ์ อะคืออะไรไม่รู้ตรงนั้นอะ เอ บี เอ็กซ์ อะ นั่นไป
อ๋อนี่
ขอดูตรง shop ก่อน shop ไม่เห็นมีอะไรเลยเงินเอาไปซื้ออะไรเนี่ย Apple Mindy เดี๋ยวดูเธอดูหน้าจอเราก็ได้
อ๋อ โอ้ยไม่ใช่ไอ
แล้วก่อน confirm เราไม่รู้นะ Apple ตัวจิ๋ว work หรือเปล่าโอเคป่ะ เริ่มมาแล้วดิ เกมนี้นุกแต่เราคิดว่า สนุกดี เนี่ย เอ็ก พี คืออะไรอ่ะเราแค่งงอ่ะ เอ็ก พี แบบโชว์มางั้นๆหรืออะไร
ไม่ก็ เอ็ก พี ไง อุ้ยเมื่อกี้จริงๆแล้วมันต้องกระโดดบนนี้แต่ว่าเราไม่ได้กระโดดอะเรามาได้ ด่านที่สิบสามแล้ว
นี่เรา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  โอ้ยรอเราได้รอเราได้มันดีวางลงมา มาหยุดเดี๋ยวนะ
อุ้ยไปเลย มันต้องกระโดดสองครั้ง
Yes ไปเลยไปเลยไปเลย speedrun obby นี้กันเถอะ
นี่ง่าย
Yes
นี่โอ้โห
รอเราก่อน
เฮ้ยกระโดดไปเลย
ไปเถอะ ไม่เราวิ่งเร็วเกิน
มันมีข้างหลังด้วยอ่ะ เกือบ
Double jump ก็ได้มันเนี่ย Double jump ก็ได้มันเนี่ย แต่เราคิดว่าสำหรับคลิปนี้เราควรไปที่ด่านที่ห้าสิบเนาะใช่ป่ะ เลยนะไปไกลถ้าจะทำได้แค่ speedrun แล้วกันอ๋อทุกคนลืมบอกไปเพราะมีเวลาอยู่สิบเอ่อเพราะมีเวลาอยู่สามสิบนาทีเพื่อชนะ
อย่าเพิ่ง
obby นี้นะทุกคนเราต้องรีบละ
แต่มันสนุกอะ
ไม่ใช่ไงมันดีเพราะต้องรีบ speedrun แล้วไป
ได้นะ
blue แต่กฎกติกาห้ามข้าม B L U E ที่เจนี้ก็ เปลืองเพราะละแต่ใช่
อ่ะไป
เพราะว่าเราใช้เงิน นึกว่าโทรใช้เหรียญนั้นที่โทรได้มาแต่ว่า โอ้โห รอนี้พุ่งไปก่อน นี่รออ๋อไปแล้วอ๋อเออไปแล้วไป ไม่รู้รอทำไมแต่ว่าอ๋อเพิ่ง rope swinging ไปอีกด้านหนึ่งแล้ว
นี่ได้ละ
no รอรอรอพี่ด้วยดูดูดูนี่นะ
เธอทำอะไรอยู่อะ
No มาดูดู มันเป็น parkour ที่ circus เลย เออพี่ปีนขึ้นมาไปแล้วไปต่อเลย
อุ้ยได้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 
ง่ายมากเลยนะ เลยแต่น้องๆอันนี้แค่เดินตรงไปแล้วก็ jump อันนี้แบบ warm up อะ ดีมาก
อุ๊ยเผลอกระโดดหนึ่งครั้งแล้วมันอยู่ไกล
กระโดดข้ามมาเลย ไปต่อ อ๋อเดี๋ยวนะ
เผลอกระโดดลง
Oh running คืออะไร Make sure shift lock use here.
ทำไมอ่ะ
อ๋อเผื่อกระโดดแรงเกินอ่ะ น้องไปถึงด่านหนึ่งร้อยอันนี้ แล้วก็
อุ๊ย ยาก
โอเคง่ายแล้วเริ่มง่ายแล้ว
อุ๊ย
หยุดเลย แค่วิ่งเออกดไปตรงนั้นเออแล้วก็รอ หยุดต้องหยุดก่อนนั้นนะ หยุด เฮ้ยเธอเก่งเหมือนกันเอ้ยเธอเก่งอ่ะ
เฮ้ย
R I P
ตูดู
R I P โอเคดีนะที่ไม่มี Snow World อะไร
ดู ตูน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 
ไปแล้ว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 สเว รอพี่ก่อน เพราะ invite ทำไมในเมื่อเราอยู่ในเกมแล้ว โคตร annoying แต่ว่า อะไร
อุ้ยเมื่อกี้คืออะไรอ่ะเมื่อกี้ฉัน save ละฉัน save ละ
เราก็เหมือนกันเรา save ตอนนี้เราเริ่มคิดแล้วว่า เอ็กซ์ พี ที่เราได้มามันเป็นแค่ pure cosmetic
อุ้ยฉันได้อยู่ดีๆฉันก็ได้อ่ะ
มาแล้วมาแล้วเอ้ยมีโค้ดแต่ฉันเนิบไปเลย ทุกคนเราไม่เห็นโค้ดทุกคนสามารถดูคลิปได้นะถ้าทุกคนอยากได้โค้ด
อยู่กิจกรรม
แล้วเราเราเราด้วย นะ
โคตรสนุกอะแบบโคตร อุ้ยรอลง
น้อง speedrun login กันนะเพื่อจะได้ไม่ต้อง ไปด่านเดิม ถ้าบอกควายมันก็จะเท่เหมือนกันนะมันไม่จำเป็น ต้องวิ่ง รอพี่ก่อน ไปด่าน เออเอาเลยเอาเลย เออเอาเลยเอาเลย yes มีคนนุกอะ ไปเลยไปเลย
ฮะอุ้ย
น้องน้องรอให้มันพูดไปก่อน เออคนนุกอะไปเลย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  parkour มา
ได้
อ่ารอเราด้วย
โอเคแล้วล่ะ
No
เร็วเกินเดี๋ยวกันเราจะดูเธอจากทาง
มีโค้ด Rose R O S E Rose ตัวฉันเอาไปต่อลำเนี่ย แต่ละคนอยาก skip ก็ใส่โค้ดด้วยนะ เก็บสะสมโค้ด
ไม่อยากพูด
เอามา โมเมนตัมปะ เอามาวิ่ง
ปึ้งตุงตก
เร็วเร็วเร็ว ฮะ
ฉันได้ฉันได้ฉันได้
รอเราด้วยมินดี้ข้างหลังตามมาอยู่ ไม่เพิ่งกดกระโดด มินดี้รอเราด้วยดู Watch and learn bro ไปต่อแล้ว
อย่าเพิ่ง เธอมาถึงก่อน
เราต้องชนะออบบี้นี้ โอ้ นี่รอเราด้วย ไปเลยไปเลย เอามา ผูกเตี้ย เออเอามาไป ต้องรออ๋อเปิดเดินถอยหลังเอง
แล้วมี
มินนี่พยายามทำ streak ไหมแบบไม่ตายแบบ ไปแต่ละด้านอย่างรวดเร็วเอาปะ
อุ้ยฉันถึงแล้ว
เออ ต่อไปต่อ
อุ้ยได้ อะไร
ไปเลยไปเลย speed run bro อยู่ไรอยู่สามสิบนาทีนะมินดี้รีบๆชนะเพราะมาครึ่งทางละ เหลืออยู่ตั้งยี่สิบนาทีนะ
มีโค้ดด้วยอ่ะ
ไปต่อเลยมินดี้โค้ดคืออะไรอะ
water มั้ง water จริงด้วย
Water เออไปเลยไปเลย I like some water
อุ้ย
นี่ไง
เธอทำ
ต้องมี เอ็กซ์ พี ถึงจะได้ checkpoint มึงเยอะ
ฉันนึกว่าเธอ ยังไม่นั้น
Hold jump แล้วก็ from side to side เออนี่ง่าย
ว้ายโดนเดินขอบแต่ฉันก็หล่น
Log in log in
เอาไม่เอาไม่ โอ้ร้อน เกินสามสิบ นาที
Log in เลย bro อืม
ยี่ฮอน
ไปดูนี่กระโดด รัวๆเฮ้ยกระโดดรัวๆโคตรเจ๋งอ่ะ
อะไร
ไม่เธอต้องวิ่ง
ฉันเคยทำแล้วนะครู
เหมือนเดิมแต่กระโดดรัวๆไม่กระโดดรัวๆนั่นไม่เธอไม่เคย
เอากระโดดเรือๆอะไรฉันเคยทำอยู่ตรงกำแพงนั้นไง
ไม่นั่นมันไม่เหมือนให้พี่โชยดู
เอ่อ อะไร
พี่กี้บอกพี่แค่บอกว่ามันคนละอันเนี่ย เนี่ยเธอเคยทำเหรอเธอเคยทำเหรอ
เหมือนลิงอ่ะ เหมือนลิงกลางๆอ่ะ
มาดิ น้องแค่วิ่งไปแล้วก็กระโดดไปแต่แล้วเมื่อกระโดดไปอีกด้านหนึ่งก็หันหน้าจอไปตรงนั้นแล้ว
นี่ ดูแล
กดกระโดดค้างๆแล้วก็ขยับหน้าจอรัวๆ ไม่ไม่ใช่กระโดดรัวๆกดกระโดดค้างๆมาให้พี่เล่นให้ไหม น้องต้องชิปล็อกด้วยอ่ะ
แต่ว่า ชิดหลอกแล้วไง
ทำอ่ะลอง
อ๋อรู้ละรู้ละทำเป็นละ
เออพี่ทำได้ first try ลองใหม่ลองใหม่ มาให้พี่ทำ เอาดูละ เออเอาใหม่เอาใหม่อย่าพูดนะ มันเป็นรหัสน้องโชคละ
กด R เพื่อนนี้
เราต้องทำแบบนั้นนะคราวนี้เราต้องทำอะไรคือ
กด R
R
ก็กด R เพื่อ รีเซ็ต
R reset อะไรเลย อืมเกือบได้แล้วอ่ะมาเร็ว
เอามาเอามาเอามา มีอืมอืมอืม
ช้าเกินไม่ได้กดรัว หลังค้างอ่ะ ต้องกดหลังค้างไม่ใช่กดรัว
โอเค
ไม่รู้ว่ามันยากขนาดนี้หรือเปล่าแต่เราได้ first try ยากขนาดนั้นเลยเหรอไปเลยมา
อะไรเธอทำเหมือนเธอเก่งแล้ว
ไม่พี่แค่บอกเฉยๆว่าทำไมมันยากในคอมนี้ Learning the basics. Baldi's basic. Not gonna lie นี่ทั้งไปที่โรงเรียน Baldi's Basic เพราะเธอไม่รู้ว่าหลบเลเซอร์ยังไง เอาแบบอันนี้นี่ไงตอนมันหมุนก็ตรงไปเลยเห็นไหม
ไม่แต่หน้าจอฉันไม่เหมือน กับหน้าจอ
เดินตรง เออนอน เอาเลย
อุ้ยเดินเร็วเกิน
เอาเลยเลยยังไงมา
อุ้ย แต่มันเดินเร็ว
เออมา น้องน้องรอให้มันเพิ่งมาก่อนอ๋อเออบอกก็ได้ รอพี่ด้วยนะโอ้พี่กดแบบนี้
พี่รออยู่ มาถึงน้องรออยู่ พี่มาแล้ว
อ๋อเดี๋ยวนะลองใหม่ก่อน Yes ด่านจะเริ่มใกล้เต็ม อันนี้ทุกคนมีโค้ดที่ชื่อว่า cute สปอยโค้ดทุกอันเลย แถวหน้ามันดิ เหลืออยู่แค่สิบห้านาทีอะ
อุ้ยแต่ว่ามันยาก เอาเพิ่มไปอีกได้ไหม
ถ้าเราแพ้แค่ด่านง่ายๆอันนี้เฮ้ยอีกด้านหนึ่งกำแพงอีกด้านหนึ่งก็ได้มันดี เออเราเล่นมันไม่ work หรอก เฮ้ยนี่ <laughs> you you want some water?
ไม่มันเร็วเกินอ่ะ เส้นจิ๋วมันอันไม่ได้
เอ๊ะเหรอ
อุ้ยเนี่ย น้องเล็งอ่ะ นี่ได้ละ ได้
Would you like some water? มันก็ดูง่ายแต่ว่ามันยาก
โน เออดูบนเต็มรอเตอร์ water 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 water
What the heck ทำไมเราไม่วอล
ไอศครีมยามีไอศครีมกูด มัน กระโดดสอง
No!
โดน
No way. ทำไมมันกระโดดเหรอมันเด้ง
มันเด้งเสร็จแล้วเธอก็ต้องหาจุด เออ กระโดด กระโดดไปเลย
มาแล้วมันนี่
นะ
เออ เห็นไหมเป็นไง นี่แหละวิธีการทำดิเย้ ยากจัง ปีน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 โบเราอยู่ข้าง
เราเหมือนแมงมุมเลยอะ
เดี๋ยวจำไม่ได้ นี่แหละ น้องๆ นี่คือวิธีการเล่น obby
นี่มัน obby แบบยาก
นี่มัน obby แบบง่าย เพราะมันมี custom moves ไม่ใช่ old school obby
อู obby
เรียก parkour rush bro จริงมาก rush มากเพราะเรามีเวลาอยู่ สามสิบ นาที แล้วเราไม่รู้ว่าพ่อจะทำ parkour นี้ได้ทันใน สามสิบ นาทีหรือเปล่า เราคิดว่าพ่ออาจจะต้องทำ parkour นี้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง แต่รู้ๆยังไงก็ตามพ่อต้องชนะเนาะใช่หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ย
You need to wait for me กติกาก็คือต้องรอเพื่อนห้ามเกินห้าด่าน
รออยู่
แล้วเราโต
ตลก
โอ้ มันไม่เห็นยากเออ
อุ๊ย รอด้วยดิ ฉันบอกว่าให้กด R
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยฉันจับอะไรอ่ะ
ไม่เราต้องกระโดดตอนมันอยู่ใกล้
โอเคแล้วล่ะ
น้อง
อุ้ย
Bro นั่นคือ skill issue แล้วนั่นไม่ใช่เราแล้วนั่นอะ skill issue แล้วดิเธอมี skill issue เนี่ย skill issue ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ ถ้าทุกคนเห็น Mindy skill issue อย่า subscribe ไปที่ Mindy นะทุกคนแต่ว่า subscribe เพราะว่า เออเพราะเราเป็น the goat นะทุกคน
หยุด
Bro, this just skill issue, bro. เนี่ยคือ skill issue แล้ว
ไม่คือมันไม่ได้อยู่กันโอ๊ย
นั่นใช่ไหม มาตาเน็ตคุงบ้าง
เล่นเองสิ เล่นเองสิ กด R
โอ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาใหม่
Skill issue
เอาใหม่ก่อนเอาใหม่ก่อน
ถ้าเกิดทำไม่ได้เกินหกรอบนะ
Nedkun teaches Mindy
แพ้สองรอบแล้ว อ่ะ
ได้
อีกสามอีกห้ารอบ โอ้ย อีกสี่รอบ
แต่ว่ามินดี้ถ้าเกิดเธอแพ้เธอเป็นตัวตลกนะโอเค
อีกสาม เอ่อ อีก เอ่อ สามรอบ
ถ้าเกิดเธอแพ้เธอเป็นตัวตลกนะ
อีกสี่เอ่อ อีกสองรอบ
ไม่นับวูแล้วกดออนก่อนอะขออีกสามตา
อืม
ทำไมในคอมเธอมันยากจังแบบมัน bouncy อะ
อะไร ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่แบบนั้นเลย
แล้วทำไมเราทำได้ first try อะในคอมเรา
เอามา
ทำไมเราทำได้ first try ในคอมเราทำไมคอมเธอมันยากจังเลยอะ
ไม่ มันต้องบนบนไง โอ๊ยอ๋อ
เอามา
รู้แล้ว
เอามาใหม่ก่อนให้พี่เล่นให้ให้พี่เล่นให้ขอร้องหยุด
โอ๊ยเดี๋ยว มีมารยาทหน่อยดิ
ทำไมมันไม่ได้อะ
เอาตาฉัน ดูนะ
ในคอมเรามันง่ายมาก
ไม่แต่ฉันก็
ทำไมเรารู้สึกมันสูงขึ้นอ่ะรู้ป่ะในคอมเราเราไม่ต้องกระโดดปีนเลยนะรู้ป่ะไม่ถึงเราต้องกระโดดอะแต่เราไม่ต้องปีนนะรู้ป่ะในคอมเราอะอ๋อรู้ว่าเธอเป็นคนแคะในเกมก็เลยทำให้ทุกอย่างสะสูงขึ้นอ่ะ
อะไร อ๋อ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จริงด้วยมินดี้เธอเป็นคนแคะเกมก็เลยสูงขึ้นเราไม่ต้องทำกล้องแบบนั้นนะในการไปอ่ะเราแค่กระโดดธรรมดาเรารู้แล้วทำไมเธอแพ้เพราะว่าเธอเออ
หยุด
bro อย่าโกงนี่เอามาเลยอยู่จะติดด่านนี้ก็ไม่ได้นะ
กิบได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวน้อยกติกาห้าม skip มินดี้เอามาทำไมมันยากมากอะเราทำให้ first try
แต่ฉันจะไม่ได้เป็น
โอ้
เติร์ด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 
อ๋อเราต้องวิ่งไป
เติร์ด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 
โอ้ย ทุกคนเราทำเอง โอ้ยทำไมคอม
R
ทำไมคอมโทกากอ่ะ
อะไรด่าคอมฉันดิ
ไม่หมายถึงเราทำได้ first try ในคอมเราอะ
เกี่ยว แล้ว อุ้ย
What มันกระโดดเอง เนี่ย
อุ้ยได้ของ
ทุกคนไหนๆก็แล้ว Mindy เป็นตัวตลกอย่างที่เราบอก
อะไร
ก็บอกเลยว่าถ้าเกิดเราทำได้ เธอเป็นตัวตลกภายในสามรอบซึ่งเธอให้ infinite รอบก็เท่ากับมันมีสามสามรอบ
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้แหลกเอฟเฟกต์เยอะ
มีรอเราด้วย
เดี๋ยวนะ
ไลค์คือ เอ็กซ์ พี
มาเลย
ยิ่ง เอ็กซ์ พี เยอะยิ่งกระโดดได้เก่งขึ้น Coach Salad Salad S A L A D นะทุกคน ถ้าทุกคนอยากสุขภาพดีก็กินผักนะทุกคน
กด R
อย่าลืมบล็อกเกอรี่อร่อย
R บัวเธอไม่กดอ่ะแบบ
น้องกดด้วยอะ
ก็กด R เพื่อ respawn น่ะ
ก็ปุ่มออเราพังอ่ะ
เออไม่ได้พัง
Bro อย่าอย่า claims คนอื่นไปทั่วนะ Bro เออรู้สึกนะ
อะไร
ทุกคนยิ่งพวกเรายิ่งไปลึกใน obby นี้เราก็ยิ่งทะเลาะกันพวกเราต้องชนะ obby นี้ภายใน สามสิบ นาที เดมเดเหลืออยู่แค่ ห้า นาทีแล้วนะเธอรู้ปะ
ไม่จริงหยุด
จริง ห้า นาทีในการชนะ obby นี้
ไม่เอาเอาแบบ infinity ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้กติกาบอก เกมนี้เป็นเกม Rush เราพวกเราต้องถูกเร่งรีบ ไม่มีใครเคยชนะเกมนี้ภายใน สามสิบ นาที เพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งเวลา แต่ว่าคลิปนี้นั้น เหลืออยู่ห้านาทีแล้วจะถึง สามสิบ นาทีแล้วนี่ เราต้องรีบ rush ทำไมต้องรอเราแล้ว ไปเลย log in
เออฉันไม่ได้รอเธออยู่แล้ว
parkour skills what the
เลน
อีกยี่สิบด่านเธอจะชนะภายใน
พิซซ่า พิซซ่าคือคำตอบ
ตอนแรกห้าสิบด่านแรกนั้นง่าย แต่พอเรานึกว่ามันง่ายเกินจนกระทั่งตอนนี้เราจะแพ้อยู่แล้ว เด lock in
แล้วเราก็บอกว่าเกมนี้ง่ายพวกเราผิดอย่างจริงๆขอโทษมากเลย
เออนั่นแหละที่บอกว่าเกมนี้ง่าย แต่เกมนี้ไม่ง่ายเลย
ตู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  อุ้ย ต้องหนึ่งร้อยแล้วเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้ฉันแปดสิบสามแล้ว
ภายในห้านาทีนะ no rush bro Code pizza
พิซซ่า
ไม่ละลอน
งั้นฉันก็เลยไป โอ้ตอนนี้ฉันกำลังคลัชมากเลย
เลมดิ เหลืออีกสามนาทีแล้ว
โค้ด
Orange ไปเลยไปเลยไปเลยอีกสิบด่านเองเธอจะชนะภายในสี่นาทีหรือเปล่าเด้
orange
ตอนนี้เรายังอยู่ด่านที่แปดสิบจบแล้วสำหรับเราเด้เธอจะชนะหรือเปล่า
อุ้ยตอนนี้ฉันกำลังคลัชมาก
ตอนจบถึงแม้เพื่อจะชนะหรือแพ้ เกมนี้ก็ยังสนุก แล้วก็ได้เรียนรู้หลายอย่างกับ mechanics ใหม่ๆในเกมนี้ หมายถึง mechanics ของเกมนี้เออ ฟีเจอร์ของเกมนี้
แล้วคนดู
เออพระเจ้าเลย ถึงแม้พวกเราอาจจะแพ้ แต่ว่าอย่างน้อยพวกเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเกมนี้ แล้วก็ enjoy สิ่งที่สำคัญคือเราจะชนะได้หรือเปล่า
ดู ตุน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 
นี่อีกห้าด่านเองเธอจะชนะภายในสามนาทีหรือเปล่า
ตุนตุนตุน
ไม่มินดี้
ว้าวนิดเดียว
อีกแค่ห้าด่าน อีกแค่สามนาทีแล้วมินดี้ เออไปเลยไปเลยไปไปไปมินดี้เอาเลยเอาเลยมามามา no pressure มินดี้ แต่เราจะพูดจริงๆในสามนาทีหรือสองนาทีแล้ว
อุ้ยจะใกล้ชนะแหละ
ไปเลยมินดี้เอาเลยเอาเลย ถึงแม้เธอจะชนะโดยไม่มีเราแต่ว่า อย่าลืมนะมินดี้ lock in bro lock in เฮ้ยด่านสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวนะยังไม่ด่านสุดท้ายก่อน yes กดกากบาท Yes ทุกคนจบคลิปแค่นี้นะ ปรากฏว่ามินดี้ชนะ
ภายในยี่สิบแปดนาทีอะ
ปรากฏว่ามินดี้ชนะ ก่อนที่จะถึง สามสิบ นาที เกมนี้ถือว่าสนุกมากนะทุกคน สามารถไปลองเล่นได้นะทุกคน แต่ว่านี่คืออะไร City World
รีเบอร์ บาย
นี่คือ
อันนี้คือ เดี๋ยวเรามาต่อ part สองกับอันนี้